สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เอารถครอบครัวเข้ามาให้นะสำหรับคันนี้คือปี สองพันยี่สิบสอง เอ้ย ปี ยี่สิบ ขออภัยนะครับ เป็นปีโมเดลปี ยี่สิบ นะครับ เป็นโฉมปี ยี่สิบ นั่นแหละ นะครับ ตัวนี้ก็มีการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ และที่สำคัญคือคันนี้ได้สีขาวมุกนะครับ มาพร้อมราคาแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เก้าห้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ประมาณนี้นะ ไม่ต้องดาวน์นะ ได้รถปี ยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไซส์ใหญ่ นะครับ Fortuner โฉมนี้ก็ถือว่าปรับโฉมแล้วก็ปรับช่วงล่างใหม่พอสมควร นะครับ ปรับโฉมใหม่นะครับ ตัวดวงไฟเนี่ยเป็นเหมือนไฟ leader นะ นะครับ แล้วเขาย้ายตำแหน่งไฟเลี้ยวมาไว้ด้านล่างนะครับ เป็นแบบ sequential เหมือนของตัว Legender เลย แล้วก็ไฟตัดหมอกกัน ไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์มีให้ กระจังหน้าเนี่ยเป็น อ่า Piano Black ลายใหม่นะครับ ตัดด้วยโครเมียม สวยๆ นะครับ สองฝั่ง นะ นี่รถเดิมโรงงานนะครับ กันชนชิดเลย นะครับ ล้อแม็กก็จะได้เป็นลายใหม่เนาะ ขอบ สิบแปด นะสำหรับตัวนี้รัดด้วยยางดันลอปสีพิเศษนะ มันเป็นสีแบบตะกั่วตะกั่วหน่อยนะ นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเดิมนะ ยางนี่ต้องบอกว่าใหม่มาก ใหม่มากช่วงล่างเดิม ช่วงล่างเดิม นะครับ แล้วตัวนี้ได้เป็นเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่เลย คือน่าขับอะ Fortuner ถ้ามีคันหนึ่งก็ถือว่าคุ้มนะ ตัวนี้ได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะ เป็น Sigma โฟร์ นะครับ ได้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย นะครับ นะ ก็คันเดียวครบจบเลยไปได้ทั้งครอบครัวนะครับ จะขึ้นเขาไปเดินทางไกลสบายๆนะ สองจุดสี่ ก็จะประหยัดกว่า สองจุดแปด นิดนึง นะครับ คันนี้สวย สวยแบบสวยจริงๆอ่ะ ดูนี่ แนวประตูเม็ดอาร์คต่างๆ ครบ ครบเลย นะครับ กระจกได้เป็นอัตโนมัติหมดเลยนะครับ สี่บานเลยนะครับ ได้เป็นสี่บานเลย นะครับ แล้วก็พวกซอกแก้มต่างๆเนี่ยไม่มีแกะ ไม่มีกระทบ นะครับ ตัวเลขไมล์อยู่นี่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโล นะครับ ตัวเกียร์ Paddle Shift มีให้สองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นบวก ฝั่งนี้เป็นลบ ตรงนี้ควบคุมหน้าจอตรงนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้ ควบคุมหน้าจอตรงกลาง นะครับ ตรงนี้เป็นล็อกความเร็ว นะครับ ปุ่ม Push Start ไฟหน้าออโต้นะครับ คุ้ม เอ้ย คุ้ม นะครับ แล้วก็หน้าจอตัวใหม่นะครับ เป็นตัวทัชสกรีนขนาดใหญ่ นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้สบายๆนะ แอร์เป็นอัตโนมัติ นะครับ แอร์เนี่ยหน้าตายังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ตัวที่ขับเคลื่อนสี่ล้อมานะ เป็น two high four high แล้วก็ four low นะครับ มีพอร์ต ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มีช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ นะครับ อยู่ตรงนี้ นะ Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode นะครับ ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีดำนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ สีดำสวยๆ เดิมๆโรงงานที่รถ หายากพอสมควรนะ หายากพอสมควร นะ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ปี ยี่สิบ นะครับ มีแอร์บนหลังคานะ ตัวนี้แอร์มันแยกตู้กับด้านหน้านะครับ เปิดปิดได้ต่างหาก นะครับ ด้านหลังกว้างขวางนะครับ ตัวเบาะลงเจ็ดที่นั่งนั่งสบาย นะ รถค่อนข้างใหญ่ บอดี้ใหญ่ นะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องตัวโครงสร้างนะครับ บริษัทเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ มีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ นะครับ นะสองปีสบายๆพี่และรุ่นนี้ได้ดิสสี่ล้อ รุ่นนี้ได้ดิสสี่ล้อนะครับ กันโคลงกันโคลงด้านในนะครับ พวกซุ้มล้อต่างๆพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยดิสเบรกสี่ล้อด้วย นะครับเซอร์ผมชอบสีล้อแม็กนะมันเหมือนสีตะกั่ว นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยสี่จุด เซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยสี่จุด นะครับ ค่อนข้างแบบเออดูดีนะ ดูดีเลย นะครับ โลโก้ Sigma โฟร์ อยู่ครบ นะครับ แล้วก็ตัว ทะเบียนนี้เราให้ไปเลยนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ มีไฟเบรกตรงที่สามนะครับ แล้วก็เสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ นะครับ นะเบาะเราลงไว้แล้วเป็นเจ็ดที่นั่งพอดีเลย นะครับ นี่สวย นะโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คต่างๆสปอตเม็ดอาร์คเดิมหมด ด้านบนด้วยเช่นกัน นะครับ ด้านบนด้วยเช่นกัน นะครับนี่ นะหัวน็อตไม่มีขยับทั้งสองฝั่ง นะครับ ไม่มีขยับทั้งสองฝั่ง นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ รถคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Sigma โฟร์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ฝากระโปรงหนักแน่นอนเลย Fortune หนักมาก นะครับ ตาปั๊ม Toyota อยู่ครบนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ ปั๊มลม ปั๊ม เอ บี เอส นะครับ เดิมหมด ตำแหน่งทุกอย่างนะครับ แล้วก็พวก ท่อแคตตาไลติกนะครับ ฝาครอบวาล์ว อะไรต่างๆ นี่คือเดิมหมดไม่เคยเปิดนะครับ แขนซ้ายแขนขวานะครับ เนียนกริบ นะ เดิมๆ สุดๆ นะ ใครที่สนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม นะครับ เนียนเลยเนี่ย แอล อาร์ ทุกอย่างเดิมหมด นะ แบตยูซ่านะครับ แผ่นเพจเดิมคมกริบ นะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ รถคันนี้คลีนมาก นะครับ มาพร้อมราคาแค่ห้า เอ่อ ใช่ห้า เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เก้าห้าเก้า เท่านั้นพี่กับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ Sigma โฟร์ โมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะ คลิปหน้าผมจะเอารถคันไหนมารีวิวให้ชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะพี่นะ ขอบพระคุณครับ